ใช่ครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่3ครับคู่รองของรายการ ชูเจริญดาบรันสารคามแดงน้ำเงินหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับ มาดูครับว่าวันนี้ครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ มาดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับแพ้เพชรพนมรุ้งวอสังประภัย ว่าเพชรพนมรุ้งวอรัตนบัณฑิตครับ ชนะชั่วโมงทองไฟเตอร์มวยไทยล่าสุดก็แพ้เพชรพนมรุ้ง MC77 ขณะที่ทางด้านหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับเสมอกัปตันเพชรยินดีคาเดมี่แพ้เฟอร์รารี่แฟร์แท็กที่ลุมพินีล่าสุดชนะฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยที่ราชดำเนินแห่งนี้ครับความได้เปรียบของชกอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่3-2กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์วรศักดิ์ภักดีคำ มาดูครับว่าทั้งคู่นี่มวยใหญ่ๆมวยยักษ์เวท140 กว่าปอนด์แบบนี้ครับ โดนแล้วจะเป็นอย่างไรครับ141 ปอนด์ครับที่สู้กันอุ้ย ดักแทงซ้ายของชูเจริญครับอาศัยความใหญ่ความยาวเดินเบียดทางด้านหนึ่งล้านเล็กเลยครับพยายามดิ้นหมุดหักแข้งขวาเติมเข้าไป นี่ครับขยับศอกอุ้ยฟันเข้าไปครับแข้งซ้ายไม่ถึง ยังคงเดินต่อเนื่องครับชูเจริญ ถีบซ้ายได้ครับจะเกี่ยววางแข้งขวาหนึ่งล้านเล็กแข้งซ้ายมาเกี่ยวได้ลากมาแต่ว่ายังโต้ไม่ถนัดครับหนึ่งล้านเล็กฟันศอกขวาปากเข้าไปนี่ครับชูเจริญพยายามจะบอกว่ามาครับ ผมยังได้อยู่ครับจับในประกบในครับพยายามจะขึ้นคอเด้งเข่าซ้ายหนึ่งล้านเล็ก ขึ้นคอเสียบเข่าซ้ายอัดเข้าไปครับโอ้โห ออกไม่เยอะครับแต่ว่าแต่ละ อาวุธของหนึ่งล้านเล็กเนื้อเน้นๆทั้งสิ้นครับขณะที่ชูเจริญครับก็เป้าหมายเดียวครับปั๊มจับในตีครับถ้ายุบย่นนี่ก็น่าคิดเหมือนกันครับทางด้านหนึ่งล้านเล็ก ชูเจริญจับในเด้งเข่าซ้ายลากมาเสียบเข่าขวา พยายามจะ กดกินเหลี่ยมกินทรงทั้งคู่ครับ โยกเข้าไปขยับ แข้งขวามาติดบัง แข้งขวาขึ้นบนก็โดนไปปลายเท้าครับจับในเสียบเข่าซ้ายหนึ่งล้านเล็กพยายามจะกดแขนครับชูเจริญพยายามดิ้นออกมาเด้งเข่าซ้ายพอได้จังหวะนี้ ดันครับดันระหว่างแข้งขวายังไม่เข้าเป้าครับจิ้มหมัด 1-2 เด้งเข่าซ้ายพอได้ลากมาลูดออกมาเด้งเข่าซ้ายอีกทีชูเจริญขยมเสียบเข่าขวาเติมเข้าไปช่วงปลายยกที่3ครับ หมดยก3แต่พักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่4ครับดูว่ายกที่4ต่อจากนี้ไปครับอีก2ยกที่เหลือใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ แทงเข่าซ้ายแล้วสับศอกขวาครับทางด้านชูเจริญเหยียบยัดเข่าซ้ายพยายามจะขึ้นคอครับทางด้านชูเจริญ เหยียบหนึ่งล้านเล็กเตี้ยสั้นกว่าชัดเจนครับพยายามรัดใต้ปีก ปล่อยตัวยกที่4นี่ ความได้เปรียบอยู่ที่น้ำเงินครับได้เปรียบอยู่7-4ยกนี้ทำให้ชูเจริญต้องเดินเร็วขึ้นครับเสียบเข่าซ้ายเด้งเข่าขวาหนึ่งล้านเล็กพยายามจะขึ้นคอกดไว้ครับนี่ครับ หมุนลงมาเด้งเข่าซ้ายเติมเข้ามาเข้าขวาเอาแล้วครับ จังหวะนี้หักทุ่มทิ้งลงไปครับเอาจนได้ครับทางด้านชูเจริญ ไม่สนใจครับเดินต่อเนื่องครับเบียดเข้าไป ขยับจิ้มหมัด 1-2 เสียบเข่าขวาลากมาขยบเด้งเข่าขวาเข้าไปโอ้ยจังหวะนี้ครับล้มลงไปอยู่ข้างล่างครับชูเจริญ พยายามจะเดินต่อเนื่องครับนี่แข้งขวาเตะแล้วพับคาไว้ครับชูทางด้านหนึ่งล้านเล็ก เนี่ยพยายามจะเกี่ยวจะบิดจะหัก ทางด้านชูเจริญครับแต่ว่าด้วยความใหญ่ครับชูเจริญยังพอมีเวลาครับช่วงยกที่4เท่านั้นครับ ขยับเดินต่อเนื่องแข้งขวานี่โต้ขวาคืนแข้งขวาแลกกันคนละที ยังตั้งรับเหมือนเดิมครับทางด้านหนึ่งล้านเล็กเสียบเข่าซ้ายชูเจริญ ไหล่แขนกดแขนนะครับเนี่ยบิดออกมายัดเข่าขวาโต้ขวาคืนครับไปปลายเท้า ชูเจริญวางแข้งขวายังไม่เข้าเป้ายังติดบังครับขยับวางแข้งขวา จับในได้เด้งเข่าขวาอัดเข้าไป เสียบเข่าซ้ายครับเนี่ย ตั้งกำแพงกินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยครับทางด้านหนึ่งล้านเล็ก แข้งซ้ายติดบัง ฟันอุ้ยเดินเข้าไปโดนฟันศอกขวาครับ โอ้โห เนี่ยพยายามจะวิ่งเข้าใส่ครับทางด้านชูเจริญแต่ว่าหนึ่งล้านเล็กเองก็เก็บอาวุธแล้วครับ มองเห็นอาวุธหมดแล้วครับวางแข้งซ้ายไม่ถึงโดนโต้ขวาเกี่ยวได้จิ้มขวาลำตัวลากมาตีได้ไหมครับตีขยมไม่ถนัดไม่ชัดเจนกรรมการก็แยกก่อนครับ หมดยกที่4ครับจะพักให้น้ำก่อนครับ ยกที่5ยกสุดท้ายครับปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบไม่ต้องพูดถึงครับอยู่ที่มุมน้ำเงินครับได้เปรียบอยู่ ประมาณ15ช่วงตัวเป็นอย่างน้อยแล้วครับ เดี๋ยวตีเตรียมเลย กดออกเลย เนี่ยพยายามจะไล่ต่อยหมัดฟันศอกครับทางด้านชูเจริญ ดูบรรยากาศโดยรวมครับ ถือว่าทำหน้าที่ได้เต็มที่ทั้งสองคนครับทั้งชูเจริญแล้วก็หนึ่งล้านเล็กครับ ต้องชื่นชมว่าวันนี้ครับหนึ่งล้านเล็ก วางเกมวางแผนมาได้ ดีพอสมควรครับ
ยกแรกไออันแรกเลยนะ โอเคแป๊บนะ
สวัสดีครับ บรรยากาศในเวทีนี้เงียบหมดแล้วครับ พยายามจะไล่ต่อยหมัดฟันศอกครับแต่ว่าหนึ่งล้านเล็กเองก็ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับ ยกสุดท้ายครับและนี่คือภาพที่สวยงามของกีฬามวยไทยครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ การกระทำสิ่งนี้ครับมันยิ่งใหญ่เหนือชัยชนะจริงๆครับแต่เราชูมืออย่างเป็นทางการครับ หนึ่งล้านเล็กก็เต้นกับดีเจนู่นเลยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนชูเจริญดาบรันสารคามไปแบบสนุกขาดลอยท้ายๆครับ